สวัสดีครับท่านผู้ชม ทั้งผู้ติดตามใหม่และเก่าครับ บรรยากาศในเมืองครับ วิถีชีวิตของคนในเมือง มาชมกันครับวันนี้ สวัสดีนะครับ อาหารก็ง่ายๆครับ มีปลา มีปลาก็เอามาฝากน้องแมวบ้างครับ น้องแมวก็ชอบกินก้างปลาครับ ก้างปลาแมวจร แมวจรมีเยอะมากครับ มากันวันละหลายตัว แมวจร 1 2 3 4ครับ แบมแบม จีซอน จีหลาย จีลอครับ มาครบทีมวันนี้ 4 ตัว ตั้ง 4 ตัวครับ แมว แมวให้คุณให้โทษครับ แมวให้คุณ ลักษณะแมวให้คุณ แมวที่มีจุดขาว แมวที่มีจุดขาว 9 แห่ง ลักษณะแมวให้คุณ แมวที่มีจุดขาว 9 แห่ง เป็นแมวที่มีอำนาจ ผู้ใดเลี้ยงไว้แล้ว ก็จะดี เป็นคนมียศศักดิ์ตลอดกาล แมวมีจุดขาว 9 แห่งครับ ใครเลี้ยงไว้ครับ มีไหมแถวนี้ไหม มีแต่จุดดำครับ แบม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 ก็จุดดำสอง จีซอนจุดดำเยอะ จุดดำเยอะมากครับ แมวดำ วันนี้จะมาเล่าถึงแมวที่เป็นมงคลครับ แมวมงคล แมวให้คุณ 17 ชนิด ให้โทษ 6 ชนิด แมวครับ แมวที่ให้คุณได้แก่ 4 ชนิดได้แก่ สุภลักษณ์ โกนจา ศรีสวาท และวิเชียรมาศ แมวสุภลักษณ์ แมวสุภลักษณ์ หรือว่าแมวสีทองแดง ช่วยในการค้าขาย ค้าขายดีครับ แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุและอันตรายทุกรูปแบบครับ แมวสุภลักษณ์ หรือแมวสีทองแดง ช่วยให้ค้าขายดี แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุอันตรายทุกรูปแบบครับ ทำธุรกิจจะเจรจาค้าขายก็ราบรื่นมากขึ้นครับ แมวสุภลักษณ์ แมวสีทองแดง ช่วยในการค้าขายครับ แถวนี้มีไหม มีแต่ดำขาวครับ เป็นแมวจรครับ รอก้างปลาครับ ขี้กลัวครับ ไปใกล้ก็ไม่ได้ครับ อยู่ข้างล่างอย่างเดียว กลัว สับเปลี่ยนกันมาเรื่อยครับ แมว ดำขาวครับ ดำขาวแบมแบมจีซอนจีหลายจีหล่อ ค่อนข้างหวาดกลัวครับ ถ้าใครมาก่อนกินก่อน ชิงพื้นที่ก่อนครับ มีชามเดียวครับ
พออุ่นต่อข้าวมาเลย
แมวมงคลอีกตัวหนึ่งคือ อีกชนิดหนึ่งคือ โกนจาครับ โกนจา สุภลักษณ์และก็โกนจาครับ จะกล่าวถึงโกนจา แมวโกนจา มีนิสัย คล้ายนักสำรวจครับ พวกเขาชอบ ที่จะ เดินเตะ เพื่อสำรวจสิ่งแวดล้อม ที่อยู่รอบตัวครับ แมวกลจา มีนิสัยคล้ายนักสำรวจ สำรวจครับ เดินเตะ มีความฉลาดรักอิสระครับ มีความฉลาดรักอิสระ เป็นแมวดำนำโชค แมวกลจา คือ แมวดำนำโชคครับ โกนจาเป็นแมวดำสนิทตลอดทั้งลำตัวครับ ขนสั้น ไม่มีสีอื่นปะปน โกนจาแมวดำ สนิท ไม่มีสีอื่นปะปนเลยแม้แต่น้อยครับ มีลักษณะขน เล็กละเอียด นุ่ม เล็กละเอียดนุ่มครับ เรียบตรงทั้งลำตัว ในตาสีเหลืองอำพัน ในตาของเขาครับ สีเหลืองอำพันครับ แมวโกนจาครับ แมวดำนำโชคครับ ทั้งสุภลักษณ์โกนจา ศรีสวัสดิ์และวิเชียรมาศครับ วันนี้ก็กล่าวถึง สุภลักษณ์กับโกนจาก่อนครับ โกนจา มีนิสัยคล้ายนักสำรวจครับ ให้โชคให้ลาภ ส่วนสุภลักษณ์ หรือแมวสีทองแดง ช่วยในการค้าขายแคล้วคลาด จากอุบัติเหตุและอันตรายทุกรูปแบบครับ แมวทองแดง สีทองแดงกับ สุภลักษณ์ วันนี้เอาเรื่องแมวสองชนิดมาให้ฟังกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและเป็นกำลังใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม